สัตว์เลี้ยงเรามีโอกาสที่จะติดโควิดไหมครับ
เราจะป้องกันไม่ให้เชื้อโควิดมาติดสัตว์เลี้ยงของเราได้ยังไงบ้างคะ
รู้สู้ได้จะพาไปคลี่คลายทุกความสงสัยเกี่ยวกับโควิด -19 ในสัตว์เลี้ยง เพื่อที่เราจะดูแลสัตว์เลี้ยงของเราได้อย่างปลอดภัย จากงานวิจัยมากมาย เชื่อกันว่าเชื้อโคโรนาที่ระบาดทุกวันนี้นั้นมาจากค้างคาว ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และเป็นแหล่งอาศัยของเชื้อไวรัสหลากหลายชนิด ที่ก่อให้เกิดโรครุนแรงในมนุษย์ อย่างเช่น ไวรัสอีโบลา งานวิจัยยังค้นพบว่านอกเหนือจากค้างคาวและมนุษย์แล้ว ไวรัสโคโรนายังสามารถแพร่เชื้อระบาดในหมู่สัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่าอีกด้วย
สัตว์เลี้ยงเรามีโอกาสที่จะติดโควิดไหมครับ
มีโอกาสที่จะไม่ได้เป็นอันตรายกับสัตว์เลี้ยงเลย และก็มีโอกาสน้อยมากๆที่จะแพร่ต่อไปยังคนเพื่อให้คนกลายเป็นโรคโควิด -19 หลักๆแล้วมาจากเจ้าของที่เป็นโควิด -19 แล้วก็มีมายังสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่การที่สัตว์เลี้ยงได้รับโควิด -19 นั้น ไม่ได้แปลว่าทุกตัวจะต้องป่วย การที่เราตรวจพบในตัวเขาอาจจะเพียงแค่เป็นเรียกว่าการได้รับเชื้อ คือมีเชื้อเข้ามา แต่โควิด -19 เป็นโรคเฉพาะสำหรับในคน ดังนั้นโอกาสที่สัตว์เลี้ยงจะได้รับและไปก่อให้เกิดโรคนั้นน้อยมาก
ผลการศึกษาของดร.เอลส์เบิร์นในเนเธอร์แลนด์ได้บอกว่าสัตว์เลี้ยงประมาณ1 ใน 5 จะติดโรคจากเจ้าของที่ติดเชื้อ แต่สัตว์จะไม่มีอาการป่วยรุนแรง ประมาณ 17% ของสัตว์เลี้ยงมีสารแอนติบอดีสำหรับเชื้อโควิด -19 ซึ่งบ่งชี้ว่าสัตว์เลี้ยงเหล่านี้เคยติดเชื้อมาแล้วก่อนหน้านี้
ถ้าสัตว์เลี้ยงของเราสามารถติดเชื้อโควิดได้ เราจะป้องกันยังไงไม่ให้เชื้อโควิดมาติดสัตว์เลี้ยงของเราได้บ้างคะ
เราก็ควรปฏิบัติเหมือนกับเราป้องกันตัวเอง อยู่ห่างจากคนอื่นเพื่อป้องกันตัวเองอย่างไร เราก็พยายามป้องกันสัตว์เลี้ยงของเราอย่างนั้น พยายามไม่ให้สัตว์เลี้ยงออกไปนอกบ้านนะครับ ก็จะเป็นการลดโอกาสของสัตว์เลี้ยงได้นะครับ
โคโรนาไวรัสในสัตว์เลี้ยงไม่ใช่ไวรัสสายพันธุ์ที่กำลังระบาดอยู่ในคนตอนนี้ แต่เป็นไวรัสสายพันธุ์ที่มีมานานแล้ว และสามารถพบเห็นได้ทั่วไปในสัตว์เลี้ยง สายพันธุ์ที่ระบาดในแมวมีชื่อว่า Feline โคโรนาไวรัส ทำให้เกิดโรคเยื่อบุช่องท้องอักเสบ เกิดโรคติดต่อในระบบทางเดินอาหาร สายพันธุ์ในสุนัขชื่อว่า Canine โคโรนาไวรัส ทำให้เกิดโรคลำไส้อักเสบ เป็นโรคร้ายแรงที่พบได้บ่อยในสุนัข ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่แสดงอาการและมักหายได้เองแต่หากสุนัขหรือน้องแมวของเรามีอาการซึม อาเจียน ท้องเสีย เบื่ออาหาร หายใจลำบาก ต้องรีบพาไปรักษา ซึ่งการรักษาจะเป็นการรักษาตามอาการ เนื่องจากเชื้อโควิด -19 ในสัตว์เลี้ยงมีการพบเจอเชื้อต่ำ เมื่อติดเชื้อก็สามารถหายเองได้ เรื่องนี้จึงไม่น่าห่วงเท่ากับการถูกทอดทิ้ง เพราะตั้งแต่โควิดระบาด มีข้อมูลว่ามีสัตว์เลี้ยงถูกทิ้งเพิ่มมากขึ้น อาจด้วยความยากลำบากของผู้เลี้ยงที่ต้องเผชิญอยู่ หรือผู้เลี้ยงติดเชื้อไม่สามารถดูแลสัตว์เลี้ยงได้ ตอนนี้เราจึงต้องพยายามดูแลน้องๆให้ดีที่สุด และหากเจ้าของต้องกักตัวหรือไปรักษาไม่มีคนดูแลสัตว์เลี้ยง สามารถติดต่อโรงพยาบาลสัตว์ที่รับดูแลสัตว์เลี้ยง หรือให้เพื่อนบ้านช่วยดูแลน้องๆสัตว์เลี้ยงของเรา เพื่อให้ผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ดังนั้นสัตว์เลี้ยงไม่แพร่เชื้อสู่สัตว์ด้วยกัน และไม่แพร่เชื้อสู่คน แต่เชื้อจากคนสามารถแพร่สู่สัตว์เลี้ยงได้ จึงไม่ต้องกังวลว่าสัตว์เลี้ยงจะนำเชื้อโควิดมาสู่เรา แต่ให้ดีที่สุดคือการดูแลสุขภาพของเราและสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษ เพื่อความปลอดภัยจากภาวะนี้ และผ่านพ้นไปด้วยกันจะเป็นการดีที่สุด ชัวร์แน่ แชร์ได้